ใครใจดีก็มาช่วยเกี่ยวด้วยนะครับ ถ้าไม่มีคนมาช่วยเกี่ยวแล้วก็เมื่อผมเอาไม่ทัน ผมก็ว่าจะปล่อยงัวปล่อยควายมากินปล่อยไก่มากินตามสบายนะครับ ก็ผมคิดว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าปล่อยให้มันเน่าไปนะครับ เมื่อก่อนผมทำธุรกิจอยู่ที่บริษัทนะ ผมทำงานอยู่ที่ออฟฟิศผมเป็นผู้บริหาร เนื่องจากว่าผมจบปริญญาโทมาจากต่างประเทศ ทางด้านไอทีทำธุรกิจอย่างนี้ สวัสดีครับวันนี้พบกับ d.jpong xyl เส้นเก้าเส้นเคย วันนี้ d.jpong xyl ได้เดินทางมาทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านสะพานเมืองปีแขวงสาละวันนี้เอง ตอนนี้ d.jpong xyl ก็ได้เดินทางมาเพื่อเกี่ยวข้าวอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคนเดียวนะครับ เนื่องจากว่าข้าวอยู่ที่ทุ่งไร่ทุ่งนาของ d.jpong xyl ก็ได้สุกเหลืองไปแทบทั่วทุ่งนาแล้วครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะเกี่ยวแล้วหรือบ่เนื่องจากว่าเกี่ยวไปเกี่ยวมาแล้วมันก็เหนื่อยนะก็คิดไปคิดมาก็ถ้าใครใจดีก็มาช่วยเกี่ยวด้วยนะครับ ถ้าไม่มีคนมาช่วยเกี่ยวแล้วก็เมื่อผมเอาไม่ทัน ผมก็ว่าจะปล่อยงัวปล่อยควายมากินปล่อยไก่มากินตามสบายนะครับ ก็ผมคิดว่ามันจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าปล่อยให้มันเน่าไปนะครับ คือจริงๆแล้วเมื่อก่อนผมทำธุรกิจอยู่ที่บริษัทนะ ผมทำงานอยู่ที่ออฟฟิศผมเป็นผู้บริหารบริหารงาน เนื่องจากว่าผมจบปริญญาโทมาจากต่างประเทศ คือทางด้านไอทีทำธุรกิจอย่างนี้ คือปัจจุบันนี้ผมก็ยังมานำไซต์อยู่นะครับ บางครั้งผมก็โทรไปหาเพื่อน โทรไปหาแฟน โทรไปหาสาวๆอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วบางครั้งก็โทรจนแทบสายจะไหม้นะ <laughs> คือผมจะมาพูดถึงการที่ผมออกมา จริงๆแล้วมันก็ได้ตังค์นะ แต่ว่าผมชอบอ่าชีวิตแบบเป็นอิสระอย่างนี้ ผมก็ออกมาอ่าทำการเกษตร ผมซื้อทุ่งไร่ทุ่งนานี้ผืนดินนี้เนี่ยเป็นเป็นพันๆเลยนะ เป็นเป็นพันๆล้านเลยนะ ตอนแรกเนี่ยเจ้าของนาเขาไม่อยากขาย เขานึกว่าผมนี่จะซื้อราคาถูกๆ แล้วผมบอกว่าผมจะให้พันพันล้าน แล้วผมจะให้พันกว่าล้านอีกเพราะได้กินหมาเพี้ย ผมผมจะให้พันล้านอย่างนี้เนาะ แล้วปลายมันนะพันกว่าล้าน ผมจะให้กินหมาเพี้ย เขาก็ดีใจเขาก็บอกว่าเอาไปเลย เอาไปเลย แล้วผมก็ใจดีซะด้วย ผมก็บอกว่าปีหน้า ผมจะมาให้ดำนา เพื่อ เพื่ออันคนที่ซื้อไปฮะไปซอกหาที่อยู่ใหม่ได้เนาะที่ที่ทำมาหากินใหม่ได้ ผมก็ไม่ทำไร่ทำนาให้ผม แล้วเขาก็มาช่วยทำไร่ทำนา หลังจากที่เขาทำไร่ทำนา ผมก็บอกว่าขอบคุณมากครับ ผมก็ต้มไก่ต้มเป็ดให้เขากินแค่นั้นแหละ <laughs> <laughs> นี่เป็นอ่านี่เป็นข้าวนาหวานนะ นี่เป็นข้าวนาหวานนะครับ ไม่ใช่ว่าข้าวอันนั้นนะ ไม่ใช่ข้าวนาดำนะเนี่ยข้าวนาหวานเพราะผมทำนาทำไร่คนเดียวเนาะ ก็ทำแบบสบายๆก็ดำก็มีเล็กน้อยไม่ได้ดำหลาย <laughs> ผมจะพามาดูอ่าการที่ผมทำการเกษตรนะครับ ผมก็เลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปนี่แหละ <laughs> คือชอบชีวิตแบบสบายๆเนาะ ตอนนี้ก็แรงเติบแล้ว <laughs> จะพาอันท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกันว่า นี่คือนาที่เป็นข้าวนาหวานนะเนี่ย มันสวยงามมากๆเลย <laughs> อย่างกับข้าวนาดำเลย <laughs> เห็นบ่ นั่นก็คือเถียงนา เถียงนาพูนเถียงนา นี่ก็คือปลายนานะ ผมจะมาให้ดู ผมจะมาให้ดู ให้ดูว่าผมทำกินแบบพอเพียงครับ <laughs> ผมจะมาให้ดู มาเบิ่งนำกันเลย นี่คือผมปลูกผักบงหลังจากที่ผมได้หว่านข้าวแล้ว ผมก็มาปลูกผักบงใส่บอนขี้ควาย มันก็เขียวงามนะ ก็เอาไปทำอ่าเป็นผักบงไฟแดงก็แซบซะด้วย นี่คือขี้ควายที่ผมสะสมเข้ามา เพื่อจะมาปลูกผัก แล้วมันก็มีเบี้ยผักกาดซะด้วย นี่คือยอดผักบง ยอดผักบงที่มันอ่าสวยงามมากๆเลยนะครับ มันงามมากเลยครับ คือบางครั้งผมก็เก็บไปขายอยู่ที่ตลาดกกไฮบ้านสะพานเมืองปีแขวงสาละวันของเฮานี่เอง ซึ่งว่า ผมนี่เป็นคนขยันนะ ผมเป็นคนขยันมาตั้งแต่เด็กเลย คือตอนที่ผมกลับมาจากต่างประเทศใหม่ๆนี่ ผมมีแผนการแล้วแหละ ว่าจะซื้อไร่ซื้อนามาทำการเกษตร แต่แล้วผมก็ได้เข้าไปทำงานอยู่ที่อ่าออฟฟิศก่อน รายได้มันก็ดี ก็ผมเป็นอ่าหัวหน้าไง ผมเป็นหัวหน้า ผมเรียนจบปริญญาโทมาโอ้โห สาวๆก็ตึมมากเลยตอนนั้น ผมทำงานประมาณอ่ายี่สิบกว่าปีนี่แหละ ประมาณยี่สิบกว่าปีแหละผมผมทำงานอ่าเกี่ยวกับอ่าบริษัทเนาะทำธุรกิจทำธุรกิจธุรกิจ มีกกตาลกกอะไรซะด้วย มีน้ำสร้างมีอะไรก็มีนะ ควายผมเลี้ยง ผมเลี้ยงควายมา ผมเขียนบางครั้งก็วันละหลักสองหลักนี่แหละ มันกินหญ้าสบายสบายตามสบาย แล้วก็พาไปกินน้ำกินอะไรซะด้วย ต้นผักกระโดนมันมีความเป็นธรรมชาติมากๆ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาก็มันสบายดีเนาะ มันสบายการทำไร่ทำนา ผมจะพาเลาะเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนา เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาที่เขียวงามมากๆเลยครับ จะพาไปดูธรรมชาติ เห็นบ่ มีปลาหลายซะด้วย ผมมาเกี่ยวข้าวตอนนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่ง ทงไร่ทงนานะครับ ตอนนี้ผมเลิกเกี่ยวข้าวแล้วแหละ เนื่องจากว่ามันค่ำแล้ว ผมก็จะไปทำมาหากิน ไปซ่อนปลาซิว หรือว่าไปใส่เบ็ด ใส่เบ็ดใส่กลางเนาะ นั่นคือต้อนต้อนที่ผมทำ คือหลายๆคน คิดว่าทำไมทำงานอยู่ดีๆ อยู่ที่บริษัทก็หล่อก็เท่ทำไมต้องออกมาทำ ธุรกิจส่วนตัวอีกแบบตามทุ่งไร่ทุ่งนาอย่างนี้ คือผมเป็นคนที่แบบว่า ผมรักธรรมชาติไง คือตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เด็กแต่เล็กมานี่ผมก็อยู่กับธรรมชาติมา แล้วทีนี้ผมก็คิดว่าการ ที่จะได้มาอยู่กับธรรมชาติอีกครั้ง มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะ อยากทำธุรกิจก็ทำได้ทำธุรกิจส่วนตัวเลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรเลี้ยงหอยขายเนาะ เลี้ยงคันคากเลี้ยงอะไรขายก็ได้เนาะเนื่องจากว่า บางทีอันคนแถวดงเนี่ยเขาจะ <laughs> เขาจะมากินคันคากก็เอาคันคากไปขาย เอาคันคากไปขายให้เขา เนาะมันก็ราคาดีซะด้วย พาดูท้องไร่ท้องนาโอ้โหท้องไร่ท้องนามันเขียวงามมากๆเลยเลย ปลาค่อน ปลาปลาค่อนมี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 เขียดซะด้วยเขียดเต้น เห็นบ่ท้องไร่ท้องนา ท้องไร่ท้องนาบ้านผม ผมเป็นคนขยันมากๆเลยนะครับในการทำมาหากินใช้ชีวิต เว้าแรกก็ไปต่อ ไปเบิง ไปเบิงอันนี้ไปเบิงนี่นี่นี่คือควายมาแมบนี่ก็ปลาซิวก็หลายนะว่านเงียบเงียบอยู่ นี่มาเบิงตอนที่ผมทำ ตอนที่ผมทำเห็นบ่ มันก็มี มันก็มีคนที่จองหองที่มายามที่มายามต้อนยามดีผมแล้วก็ยามแล้วก็ยังบมัดให้อีก <laughs> ก็บ่เข้าใจมันคือการเนาะไอ้ไอ้พวกที่อัน มันอยากกินของฟรีนี่ก็ได้ <laughs> เห็นบ่ นั่น ปลานี่ก็หลายนะนี่แถวหนองแถวนี้ หลายซะด้วยท้องไร่ท้องนาผมทำธุรกิจ แบบสบายๆนะ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมาย เอา งาตาลงาหยังมาทิ่มใส่แล้วปลามันก็จะมาก้อนกันอยู่ในนี้ บอกแล้วกะ สิได้อันเมื่อก่อนเนาะเพื่อ เมื่อนึ่งข้าวนึ่งน้ำจะได้ก็ขอบใจสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อเว้าและก็ไปก่อนเด้อ